ด่วนศาลอุทธรณ์พิพากษายืนคุกปารีณา 8 เดือน ปรับ 66,000 บาท รอลงอาญา 2 ปี วันที่ 14 มิถุนายน ที่ห้องพิจารณา 912 ศาลอาญา ศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ คดีหมิ่นประมาทหมายเลขดำ อ.2043/62 ที่นางสาวพนิกาหรือช่อวานิชโฆษกคณะก้าวหน้า เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวปารีณาหรือเอ๋ไก่คุป อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และ 328 กรณีเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2562 นางสาวปารีณาจำเลย ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวกล่าวหาใส่ร้ายว่า นางสาวพนิกาโจทก์โฆษกพรรคอนาคตใหม่ขณะนั้น และนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ขณะนั้น ทำนองว่าทั้งสองมีส่วนร่วมรู้เห็นเกี่ยวกับเหตุระเบิดในหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งเหตุระเบิดใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งล้วนเป็นข้อความอันเป็นเท็จ ทำให้โจทก์เสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง จึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยตามความผิดด้วย ขณะที่นางสาวปารีณาจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดี คดีนี้ศาลอาญาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องจริง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 พิพากษาจำคุกนางสาวปารีณาจำเลย 1 ปี ปรับ 100,000 บาท จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาบ้าง ลดโทษให้ 1 ใน 3 คงจำคุก 8 เดือน ปรับ 66,666 บาท ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อน จึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปี นางสาวปารีณายื่นอุทธรณ์ โดยในวันนี้นางสาวปารีณาเดินทางมาศาลด้วยรถแท็กซี่ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นจะยื่นฎีกาต่อหรือไม่ นางสาวปารีณาตอบสั้นๆว่าก็แล้วแต่ทางทนาย ล่าสุดศาลอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าจำเลย กระทำผิดตามฟ้องจริงที่ศาลชั้นต้นพิพากษามา ศาลอุทธรณ์เห็นชอบแล้วพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุก นางสาวปารีณาจำเลย 1 ปี ปรับ 100,000 บาท จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาบ้าง ลดโทษให้ 1 ใน 3 คงจำคุก 8 เดือน ปรับ 66,666 บาท ไม่ปรากฏว่าจำเลยต้องโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปี นางสาวปารีณากล่าวภายหลังคำพิพากษาว่า รู้สึกสิ้นหวัง ไม่ใช่เฉพาะคดีนี้คดีเดียว ก็อย่างที่ทุกคนเห็น คดีของตน มีการทำคดีอย่างรวดเร็ว แทบจะทุกคดี ดิฉันเชื่อว่าสื่อมวลชนคงเห็น Facebook ปลอมจำนวนมาก และตอนแรกๆเลย สื่อมวลชนได้ติดตามและนำ Facebook ปลอมของดิฉันไปทำข่าว แต่ถ้าติดตามจริงๆแล้วจะเห็นว่าดิฉันเป็นสายแซะ กระแนะกระแหน ไม่ได้ด่าหยาบคาย